วันนี้จะพามาชมมะม่วงกันนะครับ ต้นนี้อายุประมาณเกือบๆ 3 ปีแล้วนะครับ แต่จะยังไม่โตมากนักนะครับ เพราะว่าดินนี้เป็นดินถมข้างล่างมีแต่หินทั้งนั้นเลย น้ำดอกไม้สีม่วงนี้นะครับ ลูกจะใหญ่มากนะครับ บางลูกเกือบกิโลเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นต้นหนึ่งนะครับจะไว้ได้ไม่กี่ลูก รสชาติตอนดิบนะครับไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับ มันจะเปรี้ยวๆ ตอนสุกก็พอทานได้นะครับ หวานก็ถือว่ารสชาติดี ต้นต่อไปนะครับ ปีนี้ก็จะออกช้าหน่อย เป็นมะม่วงสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ ทาโยโนะหรือมะม่วงไข่พระอาทิตย์นั่นเอง สายพันธุ์นี้นะครับค่อนข้างดกแล้วก็ติดลูกเยอะมาก แต่ก็จะร่วงเยอะมากเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะลูกที่ประมาณสักน้ำหนักประมาณ 40-50 กรัมหรือ 60 กรัม ก็เสียดายนะครับ แต่ไม่เป็นไรมันก็ยังเหลือติดเยอะอยู่ ตอนแก่และดิบนะครับจะมีรสชาติมันแล้วก็อร่อยจิ้มพริกเกลือนี่อร่อยมาก ส่วนตอนสุกนะครับก็จะมีรสชาติหวาน แล้วก็จะมีกลิ่นคล้ายๆน้อยหน่าครับ ซึ่งก็แปลกดีเหมือนกัน แต่ก็อร่อยครับ แต่ความหวานนะครับก็ไม่ได้จัดเหมือนน้ำดอกไม้บ้านเรานะครับ มีปลูกติดบ้านไว้ก็ดีนะครับสีมันสวยดีแล้วก็อร่อยด้วย ถัดมาเป็นน้ำดอกไม้มันนะครับ ต้นนี้ชอบมากๆเลย เพราะว่าดกลูกใหญ่เมล็ดลีบ เนื้อเยอะแล้วก็อร่อย ปีนี้ก็ดกอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าก็เก็บกินไปหลายลูกแล้วเป็น10แล้ว ผลดิบที่แก่จัดนะครับ ก็จะมีรสชาติมัน อาจจะมีอมเปรี้ยวน้อยๆจิ้มกับพริกเกลืออร่อยมากครับ ตอนที่สุกเลยนะครับ หวานมาก หวานอร่อย สายพันธุ์นี้ควรมีติดบ้านเป็นอย่างยิ่งครับ